สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับ MG ห้า D Plus นะคะ คันนี้นะคะจะบอกเลยว่าเจี๊ยบแต่งด้วยชุดสเกิร์ตLUMGAนะคะ รอบคันนะคะหล่อสุดๆนะคะ แล้วด้วยราคารถแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เทียบกับรุ่นท็อปได้เลยนะคะ ด้วยฟังก์ชันแล้วก็โปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนว่ารถคันนี้จะมีการตกแต่งดีไซน์ได้หล่อแบบไหนบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะเจี๊ยบใส่สเกิร์ตนะคะของLUMGAนะคะ ความสูงความใหญ่ของเขาจะสูงจนถึงไฟหน้านะคะ งานสเกิร์ตLUMGAจะใช้สีดำเงานะคะ คือจะสีอะค่ะจะเหมือนกับตัวกระจังหน้า digital burning grille นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำ piano black นะคะ พร้อมเห็นไหมคะโลโก้ MG ขนาดใหญ่มาทำให้ตัว เอ็ม จี ห้า ของเจี๊ยบดูดุดันนะคะ ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ด้านข้างค่ะของรถคันนี้นะคะ จะเป็นแม็กค่ะขอบ สิบเจ็ด ที่มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดยางจะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ มันก็จะดูเต็มซุ้มแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นปัด two-tone ก้านใบพัดแบบนี้เลยนะคะ ไม่พอเท่านั้นคันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวคิ้วขอบโครเมียมอะค่ะจะมีทั้งหมดสี่บานเพิ่มความโดดเด่น แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ จะใส่สลูปมาให้จากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ มีกล้องรอบคันเหมือนกับรุ่น X เลยนะคะ แต่จะไม่มีตัวเตือนจุดอับสายตานะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless ค่ะ ตัวสเกิร์ตชิ้นข้างสังเกตไหมคะ งานLUMGAจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เห็นด้านหน้าด้านข้างหล่อขนาดนี้เราไปดูท้ายรถกันค่ะ เพราะว่าLUMGAท้ายรถนี่ก็หล่อไม่เบาเลยนะคะ เจี๊ยบใส่ด้วยตัวสปอยเลอร์ค่ะ สีดำทรงแนบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตงานชิ้นท้ายของเขาเห็นไหมคะ จะเป็นโชว์ปลายท่อ สาม ตัวตรงกลางนะคะ แล้วก็โชว์ diff sensor ค่ะ ซ้ายขวา เซนเซอร์หลังของ MG ที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ไฟทับทิมด้านหลังทำให้รถ MG ของเจี๊ยบไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างหรือด้านท้ายทำให้รถมันดูหล่อเพิ่มมากขึ้นนะคะ เจี๊ยบนะคะจะพาไปชมภายในของรถคันนี้กันค่ะ ภายในนะคะของ เอ็ม จี ห้า นะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวเบาะหนังที่มาจากโรงงานค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดขอบด้วยสีแดงเบนซ์นะคะ แผงข้างสีแดงเบนซ์แล้วก็ตัดขอบด้วยสีขาวค่ะ ตัวภายในของเขาอะค่ะ เอ่อจะดูหรูหรามากเลยนะคะ ด้วยหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ด้วย แล้วก็มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีครบ พร้อมโลโก้ค่ะ ตรงพวงมาลัยเห็นไหมคะ เอ็ม จี ห้า แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ คิ้วโครเมียม จะว่าตกแต่งดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะคะ แล้วก็ตัวภายในของเขาอะมันก็จะมีระบบเบรกค่ะระบบเบรกไฟฟ้า ออโต้โฮ ถามว่าฟังก์ชันตัว D Plus อะเจี๊ยบว่ามันเป็นรุ่นที่น่าใช้เลยนะเบาะปรับไฟฟ้าตัดแค่เรื่องตัวระบบ iSmart เพราะมันมีสลูปให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ภายในก็ดูหรูหราเจี๊ยบว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ด้วยราคาขนาดนี้แล้วจะมีการตกแต่งให้แบบนี้เจี๊ยบว่าคุ้มที่สุดแล้วนะคะ ใน segment ของ เอ็ม จี ห้า เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันค่ะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะเจี๊ยบจัดให้เลยค่ะ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยากเลือกรับเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษ หรืออยากจะได้เป็นโปรช่วยดาวน์โปรดาวน์ต่ำนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ เอส ไอ เอ็ม จี สองพัน หรือจะโทรมาหาเจี๊ยบสายตรงก็ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของเจี๊ยบด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของ เอ็ม จี ที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตชุดแต่งหล่อๆทุกสัปดาห์เลยนะคะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ